สวัสดีครับมื้อนี้ มาเมืองเมนูผมสิพากินครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับเมืองเลยครับแซ่บนำกันมื้อนี้ อันนี้มีปลาหมึก มะระ แตงกวา หนังวัว ถั่วงอกแล้วก็ถั่วไม่งอกแล้วก็ สายบัว แล้วก็ตามด้วย
สตอ
สตอ แล้วก็เมนูของเราทีเด็ดวันนี้คือส้มตำหอยนางรมแอนเล็บมือนาง เอาเลยนะครับพี่น้องนะกินเลยนะครับบัดนี้ มาเสียมกันได้คำใหญ่ๆเลยครับ นะครับ อันนี้มีของแก้มนะครับ นี่คือ จิ้งหรีด แล้วก็ หนังวัว เชิญแสบพี่น้องมากกินกันครับ
เอาถาดขยับไปอีก เอาถาดขยับไปอีก
นี่ครับเด้อพี่น้อง
อีก
ปลาหมึกตัวใหญ่เลยพี่น้องสีเลยนะคำใหญ่ๆพี่น้องมึงเลย อืม ยัวๆเลยพี่น้องเอ้ย หอยนางรมยังไงนี่ครับคำใหญ่ๆเลย อืม หายบัวน้อยพี่น้อง อืม อืม หนังวัวเลยพี่น้องนะหนังวัวน้อยๆแล้วนี่นะหนังวัวเลย อืม
ทรมาน
กินหนูกินอะไรอยู่ หมึกยองแล้ว นี่ครับนี่ครับไปสตอ นี่สตอ ไม่ต้องปอกครับจะปอกผมบ่มักนะมึงปอกก็แล้วแต่คนมัก นี่ครับนะ คุยเลยคำใหญ่เลยสตอนี่ครับพี่น้อง อืม อืม หายบัวหายบัวหายบัว อืม แซ่บเลยพี่น้องหอยนางรมตัวใหญ่เลย
โอะ
หอยนางรมพี่น้อง
เก้า
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆเลยเมืองเลยยัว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 เลยอืม คมน้ำมันหน่อย อืม มาละหน่อยพี่น้องมาละมาละอืมมาละ อือหือ นี่หนังงัวพี่น้อง หนังงัวน้ำอีกจังหน่อย ขักดีเลย เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อืม อืม
มันยังให้เป็นปาก
ครับ ข้าวเหนียวหวานๆจำมั้งพี่น้อง
อืม
อือ
บอกว่า เดี๋ยวผมมาแล้วผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อืมพี่น้องเดี๋ยวผมให้กินเบื้องต้นนี้ก่อน ยัวยัวยัว นี่ครับตีนไก่เลยพี่น้องนะตีนไก่
ตีนไก่หรือเล็บไม่นาง
ตีนไก่เล็บมือนาง ใส่กับปุ่นยังไงพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลย โอ้ยนี่มาเต็มที่เลยพี่น้อง นี่นะยัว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 พี่น้อง อืม
อืม
อืม อย่างกวนน้อง พักเบรกไปก่อนครับแค่นี้ก่อนครับ กลับมาครับพี่น้องอันนี้หนังงัวตอนใหญ่ๆเขาเลยพี่น้องตอนใหญ่ๆเลย คนน้ำจังหน่อย คนน้ำหน่อย หอยนางรมน้ำจังโต อืม พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ไปเลย อือ สายบัวน้ำ
อืมกรอบจัด
ไปเลย อืม อันนี้น้ำได้พี่น้องเด้ออยู่เลย แม่งใหม่ หรือแม่งสลิงแม่งจิหลีที่รอเข้าบ้านเขาเลยนะ อืม อืม นี่นะครับปลาหมึกนะ ยังไงเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อืม จางกวงน้อยพี่น้อง เข้ากันมาขนาด อื้อหือ ฝากติดตามคลิปต่อไปผมนำครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำผมเหมือนไม่คลิปเด็ดๆกว่านี้ให้พี่น้องมึง
อย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งข้างล่างให้ผมด้วย
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากไว้ผู้สู่คนกับคำใหญ่ๆพี่ๆมีที่นี่ทีเดียวครับพี่น้องสวัสดีครับ